พอแห้งคือเขาอัดก้อน
สวัสดีครับ
ดัง
ครับวันนี้มาที่ศูนย์วิจัย พัฒนาอาหารสัตว์
อีกแค่ปีสองปี
จังหวัดสระแก้ว นะครับ นี้มาดู นะครับงัว นมตัวผู้ขุน
แต่บางคนเขาเอาไปเขาปลูกเยอะเขาตัดเสร็จเขาก็เหยียบ
นะครับ อยู่ที่ศูนย์วิจัย
ก็เป็น
และพัฒนาอาหารสัตว์สระแก้วนะครับ
ไม้มาเป็นกล่องเป็นลังเชือกมัดเหมือนหญ้าแห้ง
นี่ก็จะมี
แล้ววัวเหลือกินไว้
ทดลองขุนงั
หน้าอะไรก็ว่าไป
วนมตัวผู้นะครับ
เรา เอาฟางเอาเพิงไว้วัวกินอยู่แล้ว
อาหารที่ให้
แต่คุณภาพมันดีกว่าฟางนะ
แล้วก็จะเป็นต้นมัน ต้นมันสับ หมัก นะไว้ให้งัวกิน นะ
แต่ฟางก็เอาน้ำตาลกากน้ำตาลเสริม
หอม ครับ
มันอยู่มันแค่อยู่ได้ถือฟางเพราะไม่มีโปรตีนอะไรเลย
แล้วก็ จะมีหญ้าแพงโกล่าแห้งนะครับอัดเม็ดเอาไว้อัดท่อ นะครับ อัดก้อนเอาไว้ นะครับ งัวตัวผู้
ให้หมู
ลุงงัวนี้อายุกี่เดือนแล้วครับนี่ ลุงครับ
ครับ
งัวนี้อายุกี่เดือนแล้วครับนี่
ถามคนเลี้ยงเนาะ
ปี
มันเป็นปี2 ปีละมั้ง
2 ปีแล้ว
แล้วก็เพิ่งมาเลี้ยงทีหลังเนี่ยมีคนเลี้ยงไปก่อนหน้าอีก ออกไปแล้ว
เด็กผมบอกมา ผมบอกเลย
2 ปีน่าจะได้
2 ปี3 ปี
2 ปี
ตอนผมไปจับตัวเด็กน้อย
วันนี้เขาจับไปเชือดแล้วหรือว่าเอาไปไหน ไปเลี้ยงต่อเหรอ
เขาก็ขุนก็ปล่อย
เอาไปขุนต่อ
แล้วปล่อยแขกแล้ว
อ๋อ
เขาเชือดหนึ่งแล้ว มีเขามาตีราคานั่งอยู่ เขาจะมาจับวันนี้แหละ
เขาไปขุนต่อ
เขาไปขุนพอเขาขุนได้น้ำหนักดีเขาปล่อยแล้ว
อ๋อ
พวกแขกพวกนี้มัน เขาไปขุนขายไปขายแขก
นี่นมพันธุ์อะไร
ครับผมก็ไม่รู้ครับ
อ๋อ ของศูนย์
เพราะว่า เจ้านายเจ้าหน้าที่เขาซื้อมาทดลองเป็นดูอะไรทีนี้มันทดลองไม่ได้เพราะงานมันไม่มีใครอยู่
ตัวนี้เหมือนวากิวเลยเนาะ
ครับ
วัวนม ตัวใหญ่ ขุนต่อเนื้อออกมาเนี่ยไม่ใช่เกือบตันนะ
นั่นแหละครับ
นี่ก็ประมาณ500แล้วเนาะ
ครับ หน่วยสามตัวนั้นน่าจะได้
นี่เหรอ
สามตัวเรียงกันข้างหน้า
ดูหัวมัน
เพราะตัวนั้นมันดูโครงสร้างใหญ่ๆไอ้นั่นจะไปขุนดีๆดู
<laughs> ยอดเลย ใครบอกว่างัวนมไม่ใหญ่
มันอยู่ที่สายพันธุ์นะครับผมว่า แต่ข้างล่างมันมีนั่นนะครับมี ผ่านบ้านพักไปตรงนู้นเห็นแผงเขียวนู่น น่าจะมีวัวบ้านวัวพื้นบ้านฝูง
อ๋อ
วัวเนื้อวัวไทยแท้เลยอยู่นู่น
ครับ อันนี้ให้อาหารอะไรบ้างครับนี่ให้
อาหารนี่แหละครับพวกมันหมักเขาขุนแค่เลี้ยงให้มัน
มันหมัก กับหญ้าแห้งอย่างเดียว
ครับหญ้าแห้งบางทีก็มีหญ้าสดให้มันกินด้วย บางทีเขาก็ตัดแปลงหญ้าวงหญ้าหวาน เขาก็เอาให้มันกิน
อาหารข้นไม่มี
อาหารข้นไม่มีหรอกไม่ เพราะว่าเขาไม่ได้ทดลอง
โอ้
ถ้าทดลองจะมีอาหารข้น
ขนาดเลี้ยงแค่นี้ยังตัวเบ้อเร่อเลยเนาะ ถ้าใส่อาหารด้วยนี่จะขนาดไหนนี่
ครับนี่เนี่ยที่เขาจะซื้อไปขายเขาคนแน่นอนครับเขามีอาหารข้นมากินอยู่แล้ว
อ๋อ
นี่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ชุดนี้ออกไปก็เอาชุดใหม่เข้ามา
ครับ ระหว่างนี้เขาทดลอง วัว พึ่งเชือดไปหมดเลยครับคอกบนนู่น วัวนม เอามา25 ตัวทั้งหมด เลี้ยงคอกบน
อ๋อก็ซื้อเป็นโลใช่ไหม
ครับก็ซื้อตามฟาร์ม ซื้อมาเขามาทดลองให้มัน กินหญ้าพูดง่ายกว่าครับ
ครับ
แค่ทดลอง2 เดือน คือว่ามาให้มันกินหญ้าให้มันกินนมแล้วก็มีเขาจะมีอาหารเม็ด
อ๋อ
คือเขาทำมาเหมือนคล้ายๆหญ้าแทนหญ้าเนี่ย
ครับ อ๋อ
เขาเชื่อไปหมดแล้วครับ ครับเขาจะทดลองแบบนั้นว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ให้หญ้ามันกินเราเลี้ยงได้อาหารเม็ดเนี่ย มันจะอยู่ได้ไหมเดี๋ยวประมาณนั้นนะครับ เนื้อแบบโปรตีนเนื้อแดงจะ
ครับเดี๋ยวเดินดูรอบๆรอบฟาร์ม
ขึ้นเท่าไหร่อะไรเนี่ยเขาจะดู เขาผ่าซากหมด
นะของศูนย์วิจัยพัฒนาอาหารสัตว์ สระแก้ว นะอยู่ที่ อำเภอ คลองหาด ที่คลองหาด ข้างหลังนะครับก็จะเป็น คอก ที่มีร่องระบายน้ำ นะครับเพื่อล้างเอาขี้งัวออกมูลงัวนะครับ แล้วก็ไหลเข้าไปลงไป จะมีบ่อบำบัด อยู่ด้านข้างนี้นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะก็จะกั้นเอาไว้ ปิดไว้ถ้าเขาต้องการมูลงัวนะครับก็จะกั้นเอาไว้ เพื่อจะเอามูลงัวเนี่ยนะครับ ไปหมัก เป็นแก๊สชีวภาพ นะครับ แก๊สชีวภาพอันนี้ก็คือบ่อบำบัด บ่อหมัก นะครับ ไบโอแก๊ส นะครับ บ่อบำบัด เอ้ยบ่อ หมักแก๊สชีวภาพนะครับ ติดปากเลยว่าบ่อบำบัด กิจกรรม พัฒนาต้นแบบการเลี้ยงโคกระบือเพื่อผลิตแก๊สชีวภาพพลังงานทดแทนอย่างยั่งยืน จุดสาธิตการผลิตแก๊สชีวภาพ มูลสัตว์ขนาดบ่อแก๊ส50 ลูกบาศก์เมตรนะครับ DLD โมเดลปลูกหญ้าสวนครัว เลี้ยงงัวหลังบ้าน พลังงานทดแทนนี่นะครับ นี่คือศูนย์วิจัย
จะฟ้องเขาสิไปทางอื่นนี่ยังเลาะ
ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ